อ่ะครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องเฮานะครับมาหางัวไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับผมอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม พาพี่พาน้องมาหางัวแม่ลูกงามๆนะครับงัวแม่สาวหัวโล้นทองสวยๆครับพี่น้อง นะครับผมไผมักแบบท้องแรก อ่านะแม่สาวงามๆนะครับหรือมักแบบแม่ลูกอยู่ในคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าพลาดชมโดยเด็ดขาดนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮานะครับมาอยู่ทางอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นะครับผมก็เป็นข้อที่มา อี พี ที่แล้วนะครับหลายท่านก็อาจจะจำกันได้นะครับมีแม่หัวโล้นทองสามแม่ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกระแสที่ นะครับผมพี่น้องบางคนกับท่านพี่น้องกับบ่ท่านนะครับไผบ่ท่านนะครับคลิปนี้ คือเก่าครับพี่น้องคุณภาพแน่นๆที่อ่านะครับผมคอกนะครับอ่าของนะครับห้อยต่ำครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามื้อนี้ก็มีของดีของงามคือเก่านะครับเนาะ
ครับมีสองโคมกับอีกสามแม่ทองครับ
อ่าสองโค้งกับอีกสามแม่ทองหัวโล้นนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับไผหาอ่านะครับแม่ทองงามๆไปเลี้ยงหรือมักแม่ลูกเห็นลูกสาวอย่างน้ำก้นนี่ติดตามในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากที่อยู่ของฟาร์มจักหน่อยนะครับ
ครับผม อ่าที่อยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์แปดศูนย์สี่สองหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดสามครับ
เอาเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
ครับเบอร์เดียวกันนี่ครับ
นะครับคันปักหมุดมาซื้อบ้านยังก่อนครับผม
บ้านโคกสูงตำบลดงล้านอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเอานะครับผม Facebook ก็ไปติดตามได้
ครับ
อ่าเฉลิมบุตรเผ่าแสนเมืองเนาะ
ครับผมเฟซเฟซเก่าเฟซเดิม
เอานะครับมาเบิงแม่ลูกคู่แรกครับพี่น้องนะครับลูกสาวสวยๆเลยพี่น้อง เอานะครับ ลูกสาวพอไดครับตัวนี้
อ่าลูกสามหนึ่งครับพี่
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเด็กจักเดือนแล้วครับ
ไปสามเดือนครับ
สามเดือนครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้บ้านเห็ดเขาเด้อพี่น้องนะครับยังเห็ดเขาได้อยู่อายุสามเดือนอ่าพอดีเห็ดเขาครับพี่น้องนะครับหรือไผอยากให้เพิ่นขุดเขาให้ก้อนทรงก็ได้ถ้าผู้ใดจับจองแล้ว
ได้ด้วยกันครับ แม่ครับมีหมอ
ลูกแรกคือลูกสองบัดนี้
ว่าลูกแรกครับ
ว่าลูกแรกเนาะ
ครับ
แม่ฮอดร้อยสี่สิบห้าบ่ครับ
บ่ถึงนะครับอยู่ประมาณร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามด้วยครับพี่น้อง
ครับว่าเกียรเกียรกลางๆครับ
นะครับผม เอา
ช่วงกลาง
นะครับเอาแม่ทับไปครับบัดนี้
แม่มันเพิ่งเพิ่งเปิดขึ้นหนึ่งว่านหนึ่งก้อนนะพี่แต่ว่าผมผสมมาท่าน
ครับผมเอานะครับเบื้องผลงานการให้ลูกแม่นี่เด้อพี่น้องนะครับเอกลักษณ์ของแม่เพิ่นก็คืออ่าหัวโลนนะครับผมหางลามลึกดี นะครับติดโบสแดงโบสทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ลูกสาวเคสามหนึ่งใบหลอดครบเนาะ
ครบครับ
เอาส่วนสูงแม่กะตีร้อยสี่สิบบวกไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบบวกไว้นมบ่มีติงนะพี่น้องมี
ผมมีตำหนิครับ
นะครับผมโครงสร้างดีนะครับตำหนิบ่มีคู่แม่ลูก เอาเว้าราคาสู่ฟังนะครับคู่แรกนี่งามๆแบบนี้ได้แม่ลูกตัวเมียสวยๆเลย หลายไปไหนครับผมเปิดไว้
หกหมื่นเก้าครับพี่
หกสิบเก้าต่อรองได้เนาะ
เหมือนเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับว่าหาชุดนี้ราคาเดียวกันหมดครับ
เอามือนี่หลายท่านว่าราคาซ้ำใดเบิ้งคลิปนี้ให้คิดง่ายๆเลยนะครับทุกชุดหกหมื่นเก้า
ครับผมราคาเดียวกัน
บ่ว่าจะเป็นแม่ลูกหรือแม่สาวทองเนาะ
ครับผมครับ
นะครับผมเอาคู่แรกกับหกสิบเก้าผมว่าคู่แรกนี่ก็สุดคุ้มแล้วนะครับผมว่าเบิ้งคลิปคู่แรกจบแล้วจับโทรศัพท์โทรเลยก็ได้ครับพี่น้องเพื่อจะนะครับท่านหามีผู้เบิ้งคลิปเพิ่นสิเอาไปก่อนนะครับแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับใหญ่เต็มสาวลูกมีสี่หมื่นห้าหมื่นนี่สบายสบายครับพี่น้องลูก
ได้แม่ฟรีครับได้แม่ฟรีเลย
เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ยแม่ก็เป็นสัตว์ดาวรอบหน้าจะสัตว์ให้มันแม่นจังน้อยเนาะ
อีกสิบเจ็ดมือผสมได้เลยครับ
ครับผมเอาต่อไปคู่ที่สอง ลูกกระเด็ดบ่แพ้กันนะครับโค้งสางไงขยับใส่ขึ้นมาอีกตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ของมัทดอครับ
มาทดอนะครับของน้องแดงฟาร์มครับพี่น้องอ่าพอพันธุ์เกรดประกวดมาทดอนะครับผมกับอีกหนึ่งพอพันธุ์อ่าของน้องแดงฟาร์มนะครับลูกสาวเพิ่น จักเดือนนะครับอายุ
ได้เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ถึงว่าลูกแรกครับ
อ่าลูกแรกแต่ว่าแม่นี่สิสีใหญ่จักหน่อยนะครับ
แม่โค้งสางไงร้อยห้าสิบสามห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบสามบวกลูกแรกก็สิออกสไตล์ลูกกระทบเนาะบ้านเฮาเอิญสไตล์ลูกกระทบนะครับ
ครับติดติดกระทบ
โอ้เบิ่งโครงสร้างดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยพี่น้องนะครับ สูงใหญ่นะครับแม่เป็นเครื่องอมแต่ว่าลูกติดโบสนะครับลูกโบสชัดเจนเลยถือว่าให้ลูกแดงโบสดีครับพี่น้องนะครับแม่นี่ นะครับตำนี้มันมีจังมองเนาะ
บ่มีครับ
เอาแม่ลูกแรกครับพี่น้อง
กันตำนี้
นะครับแม่ร้อยห้าสิบสามบวกออกปลายหูเพียงปากบรรเทาเอิญส่งลูกกระทบเนาะ
กันครับติดกระทบครับ
เอานะครับได้ลูกแรกสดสวยทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องลูกโค้งสางไงเด้อครับพี่น้องคู่นี้ เอาฟังราคานะครับอันนี้
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผมต่อรองได้
อันนี้ก็ราคาซ้ำเก่าเนาะ
ครับ
หกหมื่นเก้าครับพี่น้องลูกตัวเมียสวยๆเลยนะครับเบิ้งครับพี่น้องเครื่องแดงโบดกระดูกไงโครงสร้างดีนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับผู้ใดไปผมว่าคุ้มแน่นอนครับพี่น้องนะครับสองคู่ผ่านไปสำหรับผู้มักแม่ลูกด้วยครับพี่น้อง เกรดนี่ราคานี่ผมบอกเลยว่านะครับขั้นผู้มักอีหลีให้ฟ้าวโทรมาต่อนะครับผมให้มาต่อรองเอานะครับผมรับรองว่าได้ของดีไปแน่นอนนะครับผมเห็นตัวจริงผมการันตีให้เลยงามทั้งสองคู่ครับพี่น้องพี่น้องมักสไตล์ออกบรามันคือคู่แรกตัวนี้กะติกระทบออกจากน้อยนะครับแต่ว่าลูกเป็นลูกมัทดอแดงดีครับพี่น้องตัวนี้สุดคุ้มตำนี้กับโบมี่ นะครับเอาอันนี้แบบเห็นโตเป็นลูกสาวยางออกมาน้ำก้นแล้วนะครับหรือไผอยากขยับมาเล่นอ่าแม่เลือดบรามันหัวโล้นอยากเอาไปรุ่นเอานะครับผมแม่นี่ครับพี่น้อง นะครับแม่ที่แรกหัวโล้นมันนี้มีสามตัวด้วยพี่น้องอ่าไล่ตัวแรกไปก่อนนะครับตัวนี้ก็ราคาคือว่าอะไรคือหกสิบเก้าเนาะ
แม่นครับ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพัน
มาฟังรายละเอียดจังหน่อยแบบที่นี่ลูกแรกนี่เนาะแม่นี่
เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกนะครับตัวแม่เพิ่นหูว่าเป็นลูกตัวไหน
แม่บ่รู้ครับ
บ่
ตัวนี้บ่มีใบมาครับ
อ่าบ่มีไปเนาะแต่หัวโลน
ครับ แต่ว่าท้องเอ่อ
เหาะ
ท้องทศพลแยกเพศครับแม่
อ่าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก ทองแยกเพศเนาะครับ
ท้องแยกเพศครับ
อ่าทองแยกเพศด้วยครับพี่น้องนะครับผม เอานะครับสำหรับผู้อ่าสนใจนะครับตัวนี้ประกันให้จักเดือนก็ครับ
สองเดือนครับ
สองเดือนนะครับตัวนี้ประกันสองเดือนมีคลิปตรวจท้องซะเรียบร้อยเนาะ
ครับมีมีคลิป ตรวจท้อง เรียบร้อยครับ
ท้องแรกครับพี่น้องหัวโล้นนะครับตัวนี้สวยๆกินยาดีนะครับผูกล่ามได้นะครับใครอยากเอาสวยกว่านี้ก็ไปถอดไส้คุ้มเอานะครับเอาตัวนี้อ่านะครับกับเป็นงัวบ้านๆเฮานะแต่ว่าเพิ่นก็ขุดเขาไว้พันธุกรรมก็ถือว่าเป็นเลือดบราห์มันน่าจะยุคเกรด ขึ้น เอฟ สอง พูนละนะครับพี่น้องนะครับเกรด เอฟ สอง ส่วนสูงประกันให้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับหกหมื่นกับอีกเก้าพันบาทได้พี่น้อง นะครับสนใจกับทักทายหอยต่ำมาได้นะครับมาชมตัวจริงได้ก้อนก็ได้ครับพี่น้องบ้านโคกสูงตำบลดงล้านอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ สี่สองหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดสามครับ
เอาโทรมาเบอร์นี้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นแม่ทองคือกัน ราคาก็ เปิดไว้หกหมื่นเก้านะครับ
ครับผม
เอายกคู่กับแม่นั่นแต่ว่าตัวนี้ก็คือต่างจากตัวนั้นคือตัวนี้เป็นงัวโพ่หัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องนะครับผม
ครับแม่ครับ
นะครับเอาหัวโล้นแต่กำเนิดได้พี่น้องไม่มีเขานะครับตัวนี้ ก็ร้อยสี่สิบห้าคือกันนะครับเรื่องส่วนสูงเป็นแม่สาวแล้วก็ท้องแรกพร้อม
ครับตัวนี้ท้องเคเค
นะครับสุดสวย
เอฟ สามหนึ่งครับสี่เดือน
อ่า เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือนเนาะนะครับสาวท้องแรกครับพี่น้องตัวนี้ เอาไปมากะมายกคูไปเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องนะครับท้องแรกสวยๆเลยครับพี่น้อง ประกันให้จักเดือนก็ครับ
สี่เดือนครับพี่
สี่เดือนแม่หัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องนะครับตัวนี้ตรวจเศร้าเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องด้วยครับพี่น้องตำนี้มีหม่องใดบ้างครับ
นมตุ่ม บ่มีครับผม
บ่มีครับพี่น้องตัวนี้ เอาร้อยสี่สิบห้าบวกยกคู่กับแม่นะไปก็ได้ครับพี่น้องราคาผมว่าจะพิเศษเลย
ครับคุยกันได้ครับบ่ยาก
นะครับคุยกันได้เนาะ
ครับคุยได้อยู่ครับ
เอาตัวนี้ นะครับท้องก็พอ
อ่าสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับของที่เจเก้าฟาร์มพอพันธุ์ที่ทรงลูกดีแห้งครับพี่น้องหรือมักสไตล์นะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก ในท้องแม่นั่นก็ได้นะครับผมท้องทั้งสองตัวตัวเศร้าเรียบร้อย นะครับเอาต่อไปอีกแม่นึงครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่า ไผมักขยับใส่ใหญ่แต่ว่าเป็นหัวโลนขยับขึ้นมาอีก
ครับผม
นะครับ เงินหกหมื่นเก้านะครับอยากได้ใส่ใหญ่ๆเนี่ยมีอีกแม่นึงครับพี่น้องแม่สุดท้าย ตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องคือกัน นะครับท้องจักเดือนครับนี่
ท้องห้าเดือนครับ
ห้าเดือน ลูกที่เท่าใดค่าท้องเพิ่นครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่สองในท้องครับ
ลูกสองในท้องเนาะครับเนาะท้องห้าเดือนลูกสองในท้องแดงโบดครับพี่น้องเบิ้งขอบตาคลิปหูนะครับ เอานะครับตัวนี้ ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผมฮาดัม
ร้อยร้อยห้าสิบสามครับพี่
หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับผม เอานมดีนะครับสีหัวบ่มีติงเด้อครับพี่น้องหัวหางกระลามลึกดีนะครับโครงสร้างใหญ่ ปลายหูเพียงปากสไตล์ออกเป็นลูกกระทบนะครับตัวนี้ พอได้ก็ครับในท้อง
อ่า เค หกแปดครับตัวนี้
เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องกาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับใครสนใจนะครับกำลังหาพันธุกรรมของหกแปดแม่นี่ประกันท้องให้ตรวจเศร้าเรียบร้อยจักเดือนครับในท้อง
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน ประกันบ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องนะครับขั้วหางลามลึกดีนะครับผมนี่ครับพี่น้อง
ตำ
เอานะครับ นมดีสีหัวชีดกระชับดีนะครับผม แดงเข้มติดโบสครับพี่น้องนะครับกำไลขาดำนะครับกีบหูหนาขาดี ครับฟังทางพี่ชัดเจนจักหน่อยราคาก็คือหกหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับหกหมื่นเก้าสำหรับผู้มักใช้ใหญ่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบสามครับ
ร้อยห้าสิบสามบวกด้วยครับพี่น้องแม่นี่หกหมื่นเก้าพันแต่ว่าตัวนี้เป็นทองที่
ท้องที่สองครับ
ทองสองนะครับผมแม่สองสาวนี่ก็เป็นทองแรกนะครับหรือไผมัก แม่ลูกครับพี่น้องกะ ต้นคลิปด้วยครับพี่น้องนะครับมักแบบใดมือนี้ที่นะครับของงัวหอยต่ำมือนี้มีแต่เด็ดๆครับพี่น้องนะครับทักทายทาง Facebook ก็ได้ครับพี่น้องเฉลิมวุฒิเผ่าแสนม่วงผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับหรือสนใจ อยากติดต่อทางเบอร์โทรนะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ สี่สองหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดสามครับ
ครับผมแอดไลน์กับเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
เบอร์นี้ได้เลยครับ
นะครับผมของดีมีคุณภาพอีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มฝากพี่ฝากน้องไว้ทางอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านมาจากสารคามสิเขาร้อยเอ็ดนะครับผมสังเกตทางขวามืออ่าคูโบต้าเนาะ
ร้อยเอ็ด คูปตาเจริญชัยครับ
อ่าศาลาเหลืองเลี้ยวเข้ามาเลยครับพี่น้องนะครับประมาณสองกิโลนะครับถือว่าโทรมานัดก่อนก็ได้นะครับเบิ้งคลิปแล้วถ้าไผบ่อยู่ไกลจากร้อยเอ็ดนะครับหรือไผอยู่ไกลเบิ้งคลิปแล้วมักอีหลีโทรมานะครับผม
ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มทางไลน์ก็ได้ครับ
อ่าทางไลน์เนาะ
ขอคลิปขอวิดีโอขอคลิปตรวจท้องขอยังกันยังเพิ่มกันทางไลน์ครับ
ครับผมบัดนี้เรื่องรถขนส่งเนี่ยบัดที่นี่หลายท่านสงสัยว่าขออยู่ภาคเหนือภาคกลางนะครับผมหรือว่าอ่ายังอยู่ไกลจากร้อยเอ็ดนี่ส่งบ่
ส่งครับส่ง
ส่งเนาะนะครับ
แต่ในระยะ ร้อย ถึงร้อยห้าสิบโลนี่ส่งฟรีพี่แต่ว่าจะไกลก็นั่นก็อยากจังคุยกันในเรื่องค่ารถค่าเรือ
ครับผม ครับผมเอานะครับมักไปได้ตัดสินใจพี่น้องแม่ลูกก็มีลูกสาวยาน้ำก้นสองอ่านะครับสองคู่ครับพี่น้องเฮาได้เห็นผลผลิตแต่ว่าการสู้ลูกของแม่นี่เป็นแบบใดหรือมักแม่หัวโล้นนะครับโล้นธรรมชาติก็มีแม่สาวก็ติดต่อมาได้ทุกตัวนะครับทุกโคม หกหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องนะครับราคาเดียวกันเบิดนะครับมักแบบใดคุณภาพแบบใดให้พี่น้องเฮาเบิ่งคลิปตัดสินใจเอาสำหรับมื้อนี้กับที่คอกห้อยตั้มก็ถือว่ามีของดีมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมครับพี่น้องนะครับผมเองก็มาเป็นสื่อกลางฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับคุณภาพแน่นๆคือเก่าครับพี่น้องคลิปที่แล้วก็ว่าคักแล้วคลิปนี้ก็บ่ต่างกันนะครับมีแม่ลูกให้เลือกคือเก่านะครับแล้วก็แม่ท้องสวยๆสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณห้อยตั้มนะครับผมฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่นะครับเฉลิมบุตรฟาร์มด้วยเนาะ
เฉลิม
ชื่อฟาร์มชื่อว่าอะไรครับผม
แสนหลักฟาร์มครับ
แสนหลักฟาร์มครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับมื้อนี้ผมบาวาที่จากลาไปซ้ำนี่นะครับผมนะครับขอบคุณหอยตั้มแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่น้องอย่าลืมกดแชร์ให้กันจักหน่อยเป็นกำลังใจสำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ